สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับ คลิปนี้เอ็ดก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับมหกรรมกีฬาซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ที่ล่าสุดเนี่ยมีเรื่องราวหลายๆดราม่าเลยเกี่ยวกับประเทศไทยของเรา คือตั้งแต่ที่เราเนี่ยมีเรื่องมีราวกับฝั่งของกัมพูชาเรื่องกุนขแมร์ก็มีหลายๆเรื่องราวเลยที่ไม่เป็นธรรมกับเราสำหรับการแข่งขันซีเกมครับที่จะมีการแข่งขันเนี่ยในวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมในประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญโดยล่าสุดทางฝั่งสื่อของกัมพูชาเองก็ออกมาตีข่าวใหญ่เลยครับ บอกว่าไทยเนี่ย เรื่องมากบ้าง ไม่ดูก็ไม่เป็นไร ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรสำหรับลิขสิทธิ์ คือตอนนี้เนี่ยกัมพูชาเองก็เก็บลิขสิทธิ์เราแพงมากนะครับ แพงกว่าเวียดนามเนี่ยแปดสิบเท่าเลย เวียดนามเนี่ยจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ คือถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับไทยเรา ซึ่งไทยเราเนี่ยแพงกว่าถึง แปดสิบ เท่า แปดสิบ เท่านะครับ ไม่ใช่ แปด เท่า คือ แปดสิบ เท่าเนี่ยเยอะมากๆ ล่าสุดเลยครับ เพื่อนๆอาเซียนของเราก็งงทั้งฝั่งของพม่าเองเวียดนามเองก็งงเลยครับว่าทำไมกัมพูชาเนี่ยถึงขายลิขสิทธิ์ในไทยแพงถึง แปดสิบ เท่า ก็ยังงงว่าพิเศษยังไง ซึ่งอาเซียนอย่างเวียดนามก็ยังงงเลยครับว่ากัมพูชาเนี่ยตั้งลิขสิทธิ์ในไทยสูงถึง แปดแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท คือตีไปกลมๆก็ ยี่สิบแปด ล้านแหละครับสำหรับค่าลิขสิทธิ์ของไทยแม่ถือว่าแพงมากๆนะครับโดยหนังสือของเวียดนามเองก็รายงานข่าวนี้ครับว่าซีเกมชุบทองหรือเปล่าแพงกว่าชาติอื่นถึง แปดสิบ เท่า คือเหมือนชุบทองมาขายนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่งกกทก็ยืนยันว่าจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์หากกัมพูชาไม่ลดราคา คือมันแพงเกินไปจริงๆครับสำหรับลิขสิทธิ์ในครั้งนี้ จะไม่ว่าอะไรจริงๆครับ ถ้าลิขสิทธิ์แพงแล้วคุณภาพดีคุณภาพเกินร้อย อันนี้ดูสภาพสนามครับสนามการแข่งขันซึ่งก็ได้ตรวจเป็นที่เรียบร้อยว่าสนามกัมพูชาเละแบบนี้ แล้วค่าลิขสิทธิ์ทำไมพุ่งแบบนี้ครับ คือเหมือนกับว่าตอนนี้กัมพูชาเองก็กำลังหาเงินที่จะมาหมุนเวียนในซีเกมครับ เพราะว่าต้องการเงินสนับสนุนคือล่าสุดก็ผุดแคมเปญออกมาว่าอยากพับหัวใจเพื่อที่จะได้เงินสนับสนุนในซีเกมครั้งนี้ คือเขาเองก็ตั้งเป้าไว้เลยครับว่าจะพับหัวใจได้หนึ่งล้านดวง และก็จะทำลายสถิติของอังกฤษที่พับหัวใจไป ห้าหมื่นสามพัน ดวง กัมพูชาเองก็จะเอาหนึ่งล้านดวงครับ ซึ่งอยากสร้างสถิติใหม่ของโลก คือกะเอาแบบจัดซีเกมครั้งเดียวแล้วก็ รวยเลยครับแบบนี้เรื่องดราม่าเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆครับ คนดังในโลกออนไลน์ของกัมพูชาเองก็ออกมาต่อว่าครับว่าไทยเนี่ยไม่ซื้อก็ไม่ต้องดู แล้วก็ไม่พอใจไม่ต้องส่งนักกีฬามาแข่งขัน ซึ่งเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยทางฝั่งกัมพูชาก็ชี้แจงนะครับว่าทำไมถึงแพงขนาดนี้ เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ เพราะว่าเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยมีตลาดที่ใหญ่ก็ต้องเก็บแพงเป็นพิเศษ แล้วเวียดนามไม่สูสีกับเราหรอกครับ เวียดนามเนี่ยยิ่งกำลังพัฒนาและเก็บ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ส่วนเราเนี่ยแปดแสนดอลลาร์ มันห่างชั้นมันห่างไกลกันมากนะครับ สำหรับค่าลิขสิทธิ์ของซีเกมครั้งนี้ ซึ่งกีฬาที่ถูกบรรจุในซีเกมครั้งนี้ที่กัมพูชาก็มีทั้งหมด สี่สิบเก้า ชนิดในตอนนี้นะครับ ก็มีทั้งดำน้ำว่ายน้ำ โปโลน้ำ อานิส โดยกีฬาหลักๆเนี่ยก็ยังมีฟุตบอล วอลเลย์บอล มวยสากล แล้วก็อีกหลายๆกีฬาที่เป็นกีฬาสากลครับ ส่วนกีฬาที่บรรจุเข้ามาโดยกัมพูชาเนี่ยก็มีกุนขแมร์ที่กำลังเป็นกระแสอย่างร้อนแรงครับว่าก๊อปของไทยหรือเปล่า อีกอันนึงที่เป็นกีฬาชนิดใหม่ที่บรรจุเข้ามาครับก็เป็นกีฬาเทคบอล ซึ่งกีฬานี้น่าสนใจครับว่าใครจะคว้าแชมป์เพราะฝั่งกัมพูชาเองก็กำลังฝึกเลยตอนนี้ ฝึกกีฬาเทคบอลแบบเป็นจริงเป็นจังเลยครับเพราะเห็นไทยไปเล่นในเวทีระดับโลกไปเล่นในการแข่งขันชิงแชมป์โลกแล้วก็อยากไปเล่นบ้างครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าครับว่าในการถ่ายทอดสดในการซื้อลิขสิทธิ์นั้น ทางกัมพูชาจะลดมาให้หรือเปล่า คือมันแพงเกินไปจริงๆนะครับ ราคา ยี่สิบแปด ล้าน โอ้โห กับซีเกมที่แบบว่า จัดคุณภาพได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่ว่าตั้งค่าลิขสิทธิ์ไปแบบแพงเวอร์วังแล้วครับ คือแฟนๆชาวไทยของเราเองส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่อยากให้ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งนี้ครับ เพราะว่ามันแพงเกินไป ถ้าหากกัมพูชาไม่ลดเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อ ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังต้องตามกันต่อครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับการแข่งขันซีเกม เพราะแต่ละครั้งไม่มีปัญหาแบบนี้ครับในเรื่องของลิขสิทธิ์ เรื่องของการถ่ายทอดสดคือดูฟรีได้ทั้งช่องทาง YouTube ช่องทางฟรีทีวีคือดูฟรีได้หมด แต่ว่าครั้งนี้กลับเจอปัญหาครับกับการจัดของกัมพูชาลิขสิทธิ์แพงจริงๆครับ และคุณภาพเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อครับสำหรับการแข่งขันซีเกม ต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะเริ่มแข่งขันกันแล้ว ยังไงก็ต้องรอความคืบหน้ากันต่อไป ติดตามกันได้เลยนะครับ เอาละครับ ส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดต เกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ